ใส่ พวกคลื่นสัญญาณต่างๆเข้าไปเพื่อให้มันมีมิติของเสียงมากยิ่งขึ้นนะครับหรือที่ตอนชมฉากอาจารย์ได้บอกว่าเป็นเกี่ยวกับ ambient นะครับตรงเนี้ย ก็ด้วยนะครับในการที่จะทำให้ย่านเสียงเนี่ยมีความกลมกล่อมก็คือมีย่านต่ำกลางสูงนะครับในการใส่ตรงนี้เพื่อทำให้มันออก เราจะทำให้มันแหลมก็ได้ เราจะทำให้มัน ทุ้มก็ได้หรือเราจะปรับให้มัน balance กับอย่างอื่นก็ได้นะครับมันก็เป็นการ develop มาจนถึงยุคปัจจุบันที่ว่าทุกอย่างมันไวแล้วก็สามารถโฮได้ในตัวเดียว โดยที่ไม่ต้องขนของอะไรเยอะแยะนะครับผม
ก็เป็นการ transform เทคโนโลยีต่อยอด
ใช่ ก็เหมือนกับ ดนตรีสมัยเนี้ยครับย้อนกลับไปสัก50 ปีมันก็จะไม่เหมือนกับตอนนั้น นะครับผมหรือแม้กระทั่งย้อนกลับไปในตอนแรกที่อาจารย์คุยกันในยุคบุกเบิกนะครับยุคแบบก่อนประวัติศาสตร์หรืออะไรเงี้ยดนตรีเนี่ยจากที่เรียนจิตวิทยาดนตรีมาก็คือเริ่มต้นเขาก็จะสันนิษฐานว่าดนตรีเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นมาจาก ความกลัวของมนุษย์ ซึ่งเราไม่มีหรอกการมาเล่นเป็นเครื่องหรืออะไรแบบนี้นะครับ มันจะเกิดการได้ยินมาก่อนจากมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ที่แบบได้ยินเสียงฟ้าผ่าใช่ไหมครับได้ยินเสียงการสั่นสะเทือนหรือเสียงของสัตว์เราก็จะสามารถทราบได้ว่านั้นคืออะไรหรือแม้กระทั่งการสันนิษฐานว่าเมื่อก่อนที่ล่าสัตว์อย่างเงี้ย ก็มีการลอย ให้สัตว์มาในที่ต่างๆนะครับแล้วเมื่อก่อนก็จะเป็นพวกใช้ธนูใช้หอกอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะเกิดการ ดึงคันธนูเล่นจนเกิดเป็นเสียงหรือแม้กระทั่งความกลัวต่อภัยพิบัตินะครับแล้วก็ได้มีการบูชายัญต่างๆตามวัฒนธรรมสมัยก่อนนะครับมันก็จะมีการนำหนังสัตว์มาทำเป็นกองหรือใดๆก็ตามนะครับที่ เป็นการทำให้รู้สึกว่ามีความฮึกเหิมมีความตื่นตัวนะครับมันก็จะเริ่มมาจากตรงนั้นแล้วค่อยมา develop เรื่อยๆจนเป็นลักษณะของความสนุกนะครับหรือแม้กระทั่งยุคเมื่อก่อนเนาะอาจารย์ที่กว่าคนจะได้ฟังเพลงของพวกวงออร์เคสตราเนี่ยคนทั่วไปไม่ได้ฟังนะครับต้องเป็นคนรวย ใช่ไหมครับที่จะต้องเข้าไปในโรงละคร อย่างที่เราเคยเห็นภาพกันนะครับที่เป็นวงออร์เคสตราแล้วก็คนที่นั่งก็จะต้อง ดัดผมลอนผมตีกระโปรงใหญ่ๆใส่อะไรนั่นแหละครับ มันก็ค่อยๆ develop ให้เข้ากับคนมากยิ่งขึ้นพอมันมีแค่คนรวยคนที่ไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะเขาก็อยากจะรู้เรื่องดนตรีเหมือนกัน เหมือนสืบทอดมาในช่วงของยุคที่เป็นดนตรี jazz เนาะ อาจารย์ก็น่าจะพอจะรู้จักครับว่าดนตรี jazz นะครับ มันก็เป็นดนตรีของชนผิวขาวนะครับผมโดยที่ในช่วงนั้นเนี่ยก็รู้อยู่ว่าในชนผิวดำเนี่ยเขาก็จะเป็นอยู่ใน จัดอยู่ใน category ของชนชั้นแรงงานในยุคสมัยนั้นนะครับเขาก็ต้องการที่จะเรียนรู้เรื่องดนตรี jazz แต่เขาโดนห้ามด้วยความที่ว่าฐานะเขามันไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันก็เลยทำให้เกิดแนวดนตรีหนึ่งขึ้นมาครับที่เป็นเอกลักษณ์ของชนผิวดำมีใครรู้ไหมครับ Blues ใช่ครับ ซึ่ง blue เนี่ยมันเป็นการนำ jazz เนี่ยมาประยุกต์จากการที่เขาจดจำมานะครับ มันก็จะมีเอกลักษณ์ของ blues เนาะอาจารย์
สาธิตให้อาจารย์เขาดูหน่อยว่า
ผมไม่ได้ ผมลืม
jazz เป็นไง
jazz
เอาจังหวะง่าย
jazz ต้องให้อาจารย์แล้วครับ แต่ blue นี่ผมพอจำได้อยู่
ๆมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
อันนี้คือ jazz
เป็น jazz
ใช่
อ๋อสอง
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น blues เขาก็จะเล่นเครื่องดนตรีง่ายๆ ซึ่งเขาไม่มีฐานะในการที่ไปเล่นอันเนี้ยนะครับ ต้องรวยด้วย มีแรงด้วยนะครับ ที่จะยกขึ้นมาได้
สาธิตคู่หน่อยนะ
นะครับผม อ่ะสมมติ
เอาคีย์อะไรคีย์อะไร
คีย์ A ครับ
A นะครับ
ซึ่ง blues เนี่ยมันจะมีสเกลเฉพาะของมันก็คือเขาจะเรียกว่า 12 bar
โอ้
12 bar blues นะครับ ลิ้นพันหมดแล้วนะ เนี่ยครับ มันจะเป็นการที่เราจดจำมาจาก jazz ซึ่ง jazz เนี่ยมันจะมีสเกลของมันแหละ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นว่าชนชั้นล่างเนี่ยเขาต้องการที่จะเพลิดเพลินกับเสียงดนตรี เขาก็จะจำในตรงนั้นอะมา แล้วก็มา develop เป็น blues ซึ่งมันก็จะแตกไปเรื่อยๆ เหมือนเพลงป๊อปนะครับ เหมือนที่ผมได้สอนนักศึกษา onsite เนี่ย ก็จะถามเขาว่าป๊อปสมัยนี้คืออะไร คุณเข้าใจคำว่าเพลงป๊อปว่าอะไร เด็กก็จะตอบมาได้ ก็ค่อนข้างเก่งนะครับ เขาก็จะตอบมาได้ว่ามันก็คือเพลง popular ซึ่งก็ถูกต้องนะครับ มันก็คือเพลง popular คือสมัยเนี้ยเขานิยมอะไร นั่นแหละคือ popular เหมือนสมัยผมอ่ะ ผมเรียนมัธยมอ่ะ popular ของผมก็คือ Body Slam Clash Retrospect Big Ass อะไรแบบนี้นะครับ popular ในสมัยก่อนหน้านั้นก็อาจจะเป็นพี่เบิร์ดใช่ไหมครับ ซึ่งย้อนกลับไปความป๊อปเนี่ยมันก็จะต่างกันในแต่ละยุคสมัยนะครับ ผมก็จะพูดในเรื่องนี้ไปด้วยเพื่อให้เด็กพอที่จะนึก feel ของเขาออกนั่นเอง
ครับงั้นเดี๋ยวย้อนกลับ